และวัตถุดิบหลักของเราวันนี้ก็คือ วัตถุดิบหลักของเราวันนี้ก็คือ ปลาฮามาจิ
สำหรับวัตถุดิบหลักในวันนี้ก็คือปลาฮามาจิพบในหน้าน้ำของประเทศญี่ปุ่นลักษณะเนื้อจะนุ่มหวานแทรกด้วยไขมันละเอียดอ่อนมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวและเป็นปลาที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากกว่าปลาหลายชนิดและในวันนี้เชฟทั้งสองจะรังสรรค์เมนูปลาฮามาจิออกมาได้พิเศษขนาดไหนกับการท้าชิงระหว่างผู้ท้าชิงเชฟยาสุโนริและเชฟกระทะเหล็กอาหารญี่ปุ่นเชฟบุญธรรมกับเวทีการแข่งขันประชันฝีมือทางด้านอาหารอันน่าตื่นเต้นกำลังรอคุณผู้ชมอยู่ครับ การแข่งขันใน Kitchen Stadium เชฟจะต้องสร้างสรรค์อาหารจานพิเศษ สี่ เมนูโดยมีเกณฑ์การให้คะแนนคือ หนึ่ง ด้านรสชาติความอร่อย สอง ด้านความคิดสร้างสรรค์และการตกแต่งจานให้สวยงาม สาม การดึงรสชาติของวัตถุดิบหลักมานำเสนอได้อย่างครบถ้วน
การแข่งขันจะเริ่มต้นณบัดนี้ อะไรคุณสิ้น
โอ้โห วิ่งเลยครับนี่ครับดูเชฟยัสโนรินะครับเชฟผู้ท้าชิง
พุ่งเลยครับ รวบคอปลามาเลย
วิ่งขึ้นไปเลยนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นแชมป์ปลามากุโระนะฮะหรือว่าปลาทูน่านั่นเอง
ค่ะ
ครับ
ผมว่าเขาก็ต้องคุ้นแหละกับปลาฮามาจิ
ครับ
ใช่ใช่
นะครับทางเชฟบุญธรรมนี่ก็ไม่แพ้กันนะครับเรื่องปลานี่สุดยอดอยู่แล้วนะครับผมทุกคนก็
ค่ะ ใช่
เอาละครับ
นะฮะรู้จักกันเป็นที่ดีอยู่
เชฟผู้ท้าชิงฟาดไปแล้วสามตัว
สามตัวครับ
ดูนะครับ
หมดหมดแผงครับวันนี้นะฮะตลาดของเราขายหมดแผงครับ
หลังยอกมาเลย
ค่ะ
ปลาฮามาจินี่นะตัวต่อกิโลหนึ่งประมาณ
ครับ
สองพัน กว่าบาทนะครับแล้วก็
ค่ะ
ที่เรามีอยู่นี่ก็ตัวประมาณ
มีอยู่
สี่ถึงห้า กิโล
ใช่แล้วรวมบนเวทีที่เห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ค่ะเท่าไหร่คะ
ประมาณ หกหมื่นกว่าบาท
หกหมื่นกว่าบาทนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ
เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดนะครับ
คุ้มค่า
ค่ะ
สำหรับหนึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ไป
อ่า ก็เท่ากับว่าคนละสามตัวแล้วนะครับแล้วตอนนี้ก็ทำการล้างปลาก่อนนะครับ
ฮะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ถอดเกล็ด
ใช่
ค่ะ
นะครับ
ขอดเกล็ด
โอ้เกรดเขาละเอียด
ถอดเกล็ด
นะฮะ
นะคะ
นะ
ดูเผินๆคล้ายๆปลาแซลมอนนะฮะตัว
อ่าครับใช่
ค่ะใช
ผิว
ครับ
่
อ๋อเป็นเหมือนแบบแปลงขัดของเขาเลยนะครับ
ค่ะ
ใช่ใช่
จริงๆแล้วหนูอยากรู้ว่าเสน่ห์หรือว่าเอกลักษณ์ความอร่อยของปลาฮามาจินี่คืออะไรคะ
เนื้อสวย
เนื้อสวยแล้วมัน
เนื้อหอม
แน่นนะครับผมและยิ่ง
หวาน
ค่ะ
แก้มโอ้โหแก้มปลาปลาฮามาจิย่างเนี่ยใช่ไหมครับพี่บีนี่
พี่บีชอบมากแกง
ใช่ครับแก้ม
ค่ะ
ครับ
แก้มปลาแก้ม
นะฮะ
เนี่ยฮะ
ค่ะ
ฮะตอน
มันเอามาย่างเกลือแล้วน่ากินเหลือเกินเนี่ยวิธีการ
ครับ
อืม
ลักษณะการแล่ปลานะคือปลาอันนี้เนี่ยแล่มาทีนึงแล้วนะครับหมายถึงทำมาแล้วที่เอาพวกตับไตไส้พุงออกไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่เนี่ยฮะนี่เป็นการขอดเกล็ดปลา
ค่ะ
การแล่ปลาเนี่ยญี่ปุ่นจะมีเอกลักษณ์ของเขาเนื่องจาก
ค่ะ
ครับ
คนญี่ปุ่นเนี่ย
เจอ
ไหน
นี่ครับนะกำลังพูดถึง
แล้วครับ
มาแล้วครับ
การแล่ปลาก็มาเลยนะครับตอนนี้ทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับเชฟยาสุโนรินะครับกำลัง
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
จะแล่ให้ดูนะครับ
ผมคิดว่าถ้าเขาเป็นนักแล่ปลาที่เก่งเนี่ยเขาก็รู้สรีระของปลาแล้วก็รู้ว่าปลาแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยเอามาทำอะไร
ครับ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญผมว่ารู้จักวิธีเก็บรสชาติและรักษาคุณค่านะฮะชูวัตถุดิบให้ได้เก่งมาก
นะ ใช่
ครับ
การแล่ปลาเนี่ยเหรอ
แล้วที่สำคัญคือปลาเขาก็คำนึงถึงข้อของปลาด้วยนะ
ใช่
ข้อกระดูกของปลาเนี่ย
ค่ะ
ฮะ
จะมีส่วนข้อข้อที่เขาจะต้อง อ่าเขาเรียกแล่ตรงนี้ก่อนอะไรก่อนด้วยนะครับ
ฮะใช่ใช่
อืม
โอ้โหนี่ครับมาแล้วครับแบ่งครึ่งเรียบร้อยแล้ว
เอาละครับนี่ออกไปแล้วหนึ่งชิ้น
เนื้อแน่น
นี่ฮะเนี่ยนี่ฮะเห็นไหมผมบอกแล้วครับว่าเป็นถึงแชมป์ปลาทูน่านะครับผม
ค่ะ
ฮะ
ระดับทีวีแชมเปี้ยนประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
ฮะ
ของแท้เขาต้องมีกลเม็ดอะไรเก็บไว้บ้างล่ะ
นี่นี่เชฟ
มาทางนี้
โอ้
กระทะเหล็ก
นี่ครับมาดูทาง
เชฟของเรา
เชฟกระทะเหล็ก
เชฟท่านเลยครับ
รูดปื๊ดรูดปื๊ดเลยค่ะ
ลูดปืนเลยครับผมดูครับ
เชี่ยวชาญมากนะครับ
ครับ
นี่ครับ
อันนี้แสดงว่าเวลาแล่เนี่ยก็ต้องไม่ให้ไม่ให้กระดูกติดมาและแน่นอนเนื้อก็จะไม่ต้องติดกระดูกมากเกิน
นะเห็นไหมสวยเหมือนกัน
ใช่ครับ
ไปถูก
ใช่
ไม่เสีย
ไหมคะ
ครับ
ของฮะ
เขาเรียกมีดเดียวเลย
อ่า
ใช่ครับ
ค่ะ
นะ
ดูเนื้อเต่งมากเลยนะคะ
อ่ะ
ดูการลงดาบของเชฟกระทะเหล็กนะ
ดูครับเชฟใช่
จริงๆแล้ว
โอ้โห
ครับนี่ครับ
ลีลาต่างกันนะคะ
มีดร้ายกาจมากโซะโซะ
เนี่ยนะครับที่ผมบอกนะครับผมตรงตรงส่วนส่วนแดงๆนั่นก็เป็นส่วนที่อร่อย
ครับ
ใช่
นะครับผมของของปลามันที่แบบว่าใกล้ๆกับหนังของเขานะ
เหมือนตรงพุงเนาะ
ฮะ
ครับ
อืม
กลับมาที่เชฟผู้ท้าชิงนะครับกำลังล็อกคลีบออก
นี่เอาฮะ
นะฮะ
เราจะสังเกตนะครับการแล่ปลาของญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่มีเลือดหยดมาเลย
ครับ ฮะ
ค่ะ
เขาจะล้างสะอาดมากเพราะนี่เป็นเรื่องสำคัญมากของการแล่ปลานะครับ
อืม ครับไม่งั้นมันจะคาว
อืม
ใช่
อ่า
ค่ะอุ้ยตรงนี้ดูท่าทาง
ครับ
เนี่ยมัน
มันมากเลยนะ
โอ้โห
มาก
คะ
นะตรงโทโร่
เนี่ยครับตัวนี้ตัว
โอ้
ของมันเนี่ยนะครับ
อร่อย
ยถ้าเอามาย่างนะนิดเดียวเองนะคะ
อืม
โอ้โห
โอ้ตายแล้ว
สุดยอดครับ มากเพราะว่า
ลักษณะของเชฟทั้งคู่เนี่ยครับ
เออ
ค่ะ
นี่ครับ
ไม่ต่างจากกันเลยนะครับวิธี
ค่ะ
ใช่
การแล่ปลา
คือต้องเรียนมาแบบ
มีดมีด
ฮะ
เดียวกัน
ที่ใช้นี่ก็ทรงเดียวกัน
ใช่ครับ
ทรง
เพราะฉะนั้นเนี่ยผม
ครับ
เดียวกัน
ว่า เขาเรียกว่าทางเชฟบุญธรรมเนี่ยที่เราเห็นอยู่เชฟกระทะเหล็กนะครับผม
ครับ
ค่ะ
ศิลปะนะครับผมในการทำอาหารญี่ปุ่นของเขาเนี่ยไม่แพ้
ฮะ
ค่ะ
ไม่แพ้แน่นอนและประสบการณ์เขาก็ยี่สิบกว่าปี
ครับ
นี่นี่เขากำลังเลาะเอาอะไรครับ
นะฮะ ล้อเอาเอาตรงแก้มฮะ
แก้ม
แก้มใช่ไหมฮะอ่านั่น
นี่เอาลูกตาออกมา เห็นไหมฮะ
ใช้เฉพาะแก้มเหรอค
โอเคครับ
ฮะ
ะ
เห็นไหมฮะ
ดีใจมากเลยนะ
นี่แก้มจริงๆ
โอ้โห อ่าวันนี้นะคณะกรรมการของเรานะครับผมพี่บีอนันต์โรจน์โรจน์โรจน์ครับ และก็ได้ยินไปแล้วนะครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับน้องนุ้ยสุจิรา
สวัสดีค่ะ
และก็สุดท้ายมาอีกครั้งหนึ่งของเขาครับพี่แซมคร
เยั
บสวัสดีครั้บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าตอนนี้กลับมาทางเชฟกระทะเหล็กครับนี่ครับดูครับดูครับดู
ที่เวลาล้างอาหาร
ค่ะ
ครับ
นี่นี่นี่วิธี
อันนี้คือมาบ้างครับ
ว้า
โอ
ให้เป็น
ว
บะที่
รูปนะครับผมเป็นรูป
โอ้ย
สวยงามนี
X นะครับบน่ตัว บนชิ้นเนื้อ่ของฮามาจินะครับ
นี โอ้โห
ต้องใส่เอาไปย่างแน่ๆเลยนะ
โอ้โห
ดูลักษณะเชฟกระทะเหล็กแล้วทำงานเร็วกว่า
คะ
แม่นมากอัน
นะฮะทำงาน
ค่ะ
นี้เปลี่ยนมีดแล้วนะ
กว่าเร็วกว่าผู้ท้าชิง
ฮะ
เป็นมีดมีดอีกอีก
ฮะ
อีก
แบบหนึ่ง
นี่เปลี่ยนมีดมีด
ลักษณะหนึ่ง
อีก
ใหม่ครับ
เห
ใช่
อีกอีกเล่ม
รอคะ
มีดมีดมีด
หนึ่งแล้วฮะ
ฮะ
อันนี้มีดมีดประจำตัวเขาครับ
ใช่
คือมีดแรกก็จะแล่
นะฮะจะเป็นมีดยาว
ฮะ
มีดอีกอย่างก็ทำอีกอย่าง
ใช่ครับ
ครับ
นี้เหรอคะอ๋อ
อ่าเดี๋ยวมาดูครับทางนี้ตอนนี้ทาง
เห็นไหมฮะ ในขณะที่ผู้ท้าชิงเนี่ย
ใช่ครับ
เอาแต่หนังเหรอคะ
แล่อันนี้เอาเอาเฉพาะ
อ่า
เอาเนื้อ
เนื้อเอาโยนหนังโยนทิ้งไปแล้วก็เอาเฉพาะเนื้อส่วนที่เป็น
โอ้โหนี่ครับ โอ้โยนโยนมาได้ไหมนะฮะ
ติดมัน หอมหอมเนี่ยนะฮะ
จริง
นะอ่าตอนนี้ทางเชฟผู้ท้าชิงตอนนี้นะครับเปลี่ยนอ่าปล่อยให้ทางผู้ช่วย
ค่ะ
ผู้ช่วย
นะครับผมมาแล่
ค่ะ
ฮะ
ปลานะครับผมอันนี้ไม่รู้ว่าจะ train มาขนาดไหนเดี๋ยวเราต้องดูกัน
ค่ะ
เชฟกระทะเหล็กเอาเกลือมา
อ่าตอนนี้กลับมาทางเชฟกระทะเหล็กครับก็หั่นเนื้อปลาฮามาจิมาเป็น
ย่างแน่นอนค่ะ
เอาเกลือพรม
อ่ามาเป็น
ย่าง
ฮะ
fillet แล้ว
แน่นอน
ฮะ
นี่
เอ๊ะนี่ ทำอะไรอะคะเนี่ย
พรมเกลือฮะพรมเกลือ
ผมเกลือเขาบอกต้องจากที่สูงด้วย
ใช่ฮะเรือเกลือจะได้ไม่ตกกันเป็นปึกเนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะเพื่อให้ทั่วถึงเนี่ยเหรอคะ
อันนี้จะโปรยโปรยโปรย
ละเอียดละเอียดขึ้น
ครับ
ฮะ
ละเอียด
ใช
ละเอียดมากค่รับ
ดูมันแทรกอยู่เยอะมากเลยนะคะ
อืม
คุณจะคิดครับ
ครับผม
เมื่อสักครู่นี้นะครับเราได้เห็นกรรมวิธีการโรยเกลือของเชฟกระทะเหล็กนะครับแล้วก็เขาจะเอามือขวากำเกลือไปกระทบมือด้านซ้ายนะครับเขาบอกว่ามันจะทำให้เกิดรสชาติที่สมดุลกันทุกชิ้นส่วนของเนื้อปลาแล้วก็เกลือจะล้างคาวของเนื้อปลาด้วยล่ะครับ
โอ้โห
อ๋อนี่มีเทคนิคนะครับ
ครับ
อ๋อเทคนิคอยู่ตรงนี้เองฮะ
เป็นเป็นเป็นเคล็ด
อ่า
เขาเรียกว่าเป็นเคล็ด
อาอาจจะเป็นความเชื่อของกระแสไฟในร่างกายหรือเปล่าครับ
ทางนี้ เอาละ อะไรอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
อุ้ยอุ้ยอันนี้นุ้ยแอบเห็นผู้ท้าชิง
เมื่อสักครู่ อ่า
ผู้ท้า
เอาเกลือ
นี่ครับ
ชิงเอา
มาโปะเลย
เอา
เกลือมาพอก
ค่ะ
มีคอมบุนะฮะแล้วก็มีห่อปลาไปแล้วข้างใน
อ๋อ ฮะ
ข้างในน่าจะเป็นชิ้นปลา
นะครับ แล้วก็เป็น
ครับ
มันเหมือน
แป้งหรือเปล่าฮะ
มันเหมือนแป้ง
เอาเกลือค่ะ
เกลือฮะเกลือ
เกลือป่ะ
คุณจะคิดครับ
เกลือ
ครับ
นั่นก็คือเกลือนั่นเองนะครับที่ตีกับไข่ขาวนะครับ
เกลืออ๋อครับ
อ๋อ
เมื่อนำไปอบแล้วเนี่ยนะครับเอ่อเกลือจะแข็งเป็นรูปโดมเลยในวัฒนธรรมของชาวญี่ปุ่นเขาบอกว่าการกินอาหารโดยทุบให้แตกเปรียบเสมือนกับการเปิดประตูอวยพรทำให้เกิดความโชคดีแล้วก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บด้วยล่ะครับ
โอ้โห
แม่ อันนี้มีทั้งเคล็ดมีทั้งเขาเรียกว่าความเชื่อ
แหม อ่าความเชื่อของวัฒนธรรม อ่าตอนนี้กลับมาทางเชฟกระทะเหล็กครับ
โอ้อัน
นี่
อ่าตอน
นี้ลวก
วิธีการ
นี้ครับอ่า
ลวก
มาคือลวก
ไหนท้องมันเสร็จ
เอามาผ่านน้ำร้อนนะฮะ
ผ่านร้อนให้หายคาวนะครับ
ฮะ
อือ
แล้วก็ให้ปลาสุกแค่ตรงผิวเท่านั้น
เกิดสะดุ้งด้วย นะ
ค่ะ
นี่ดูครับ
เดี๋ยวจะมีข้าวต้มไหมฮะเนี่ย
นี่
โอ้โ
อ่า
โอ้
ห
โอ้โหดู
โหนี่ดูครับ
โอ้ตายแล้ว
วิธีการ
โอ้ยหิวอะค่ะ
โอ้โห
นี่เชฟกระทะเหล็กนี่นับวันของของเรานี่นับวันจะมีเทคนิคลีลาแพรวๆมากนะ
ค่ะ
ครับอ่าครับตอนนี้กลับมาทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับ
ครับ โอ้โห
มีนอกจากปลานะครับ
โอ้ยมีสาหร่ายวากาเมะ
ครับ
มี
ด้วย
มีสาหร่าย
สาหร่ายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นี่เป็น
เมื่อกี้เห็นว่าอ่าเหมือนอาจจะมีกุ้งอ่า
สาหร่ายมีวากาเมะนะครับ
นั่นไงมีกุ้งด้วย
มีครับมีกุ้งด้วยนะครับ เสร็จปั๊บกุ้งไปมีเห็ดมีเห็ดด้วยครับ
เอาละ
อ๋อแล้วก็จะห่อยังไงฮะเนี่ย
คุณชาคิดครับ
ครับผม
นั่นก็คือกุ้งกุลาดำลวกสุกนั่นเองแล้วก็วางทับด้วยสาหร่ายสดวากาเมะละครับ
อื ม
อ๋อ พอกด้วยเกลือ
และผมไปถามเชฟผู้ท้าชิงมานะครับเขาบอกว่าการที่เอ่อเราวางทับด้วยสาหร่ายสดวากาเมะนะครับเพื่อให้มีกลิ่นไอทะเลซึมเข้าไปในเนื้อปลาด้วยล่ะครับ
โอ้โห
อืม
แหม่
โอ้โห ตอนนี้ครับทางเชฟกระทะเหล็กนะครับ
อ่า
ก็ใช้เหมือนกัน
สาหร่ายเหมือน
ใช้สาหร่าย
วากาเมะเหมือน
กัน
เหมือนกัน
กัน
เห็นไหมฮะ
อื
นี่ศาสตร์ของศิลปะอาหารญี่ปุ่นนะครับของทั้งสองคนที่ผมว่า
ม ค่ะ
ใกล้เคียงกันมาก
ใกล้เคียงกันมาก
ค่ะ
ครับ
ครับอ่า
เอาน้ำซอสที่ผสมไว้ทา
ฮะ
อุ๊ยตายนุ้ยไม่เคยรู้เลยนะคะ
ลงไปนะฮะ
มีวิธีนี้ด้วยปกติก็
อ่า
อ่า
เอาสาหร่ายเอามาใส่แค่น้ำซุปอย่างเดียว
อ่าอันนี้มีทาซิ้วก่อนเนี่ยเห็นไหมปลา
ครับนี่เอาเนื้อปลาวางลงไป
นี่โอ้โหโอ้โหเห็นไหมสีปลามันสวยจริงๆครับ
สีปลาเห็นไหมดูดูลายของมันนะฮะ
นะครับ
ค่ะ
สวยมากครับเห็นไหมครับ
ดูเส้นสายของมันเนี่ย
คุณจะคิดครับที่เห็นนะครับเชฟกระทะเหล็กเขาทาซอสนะครับก็เอาซีอิ๊วมิรินสาเกนะครับผสมกันนะครับแล้วก็ทาบนคอมบุนะครับ
ครับ ครับผม นะ
ค่ะ
บางๆนะครับแล้วเอาไปโปะไว้อีกทีหนึ่งเขาจะทำการหมักชิ้นปลานั่นเองในเมนู
อืม
ฮะ
ที่ชื่อว่าฮามาจิหมักสาหร่ายทะเลลึกราดซอสลูกพีชละครับ
โอ้โห โอ้โห
อันนี้น่าจะเป็นแบบ
แล้วขอโทษนะครับผมแพงนะครับพีชญี่ปุ่นนี่อร่อยมาก
appetizer ออเดิร์ฟเงี้ยเนาะ
อืม
อ่ะกลับมาทางเชฟเชฟผู้ท้าชิงจะทันไหมคือถ้าเกิดใจเย็นขนาดนี้ผมว่าต้องมีแผนการคือต้องเตรียมแผนไว้ดีมากอะ
ค่ะ
นะครับเพราะไม่งั้นนี่โอ้ดูดูครับนี่มะเขือม่วง
ม่วงนะคะ
ครับ
ไม่ยากเอาไปจีกระทะ
ค่ะเพื่อความเร็วใช่ไหมคะ
แล้วสำหรับตัวมะเขือม่วงนี่ต้องทำแค่นั้นครับถึงอร่อย
ค่ะ
เหลือเวลาอีก สี่สิบห้า นาที
โอ้โหเหลือสี่สิบห้านาทีนะครับเร็วมากตอนนี้ครับทางเชฟกระทะเหล็กนะครับเลือกไข่แดงเฉพาะไข่แดงครับ
ช้อนเฉพาะไข่แดง
โอ้โห
ไข่ไก่นะฮะใส่ลงไปในหลุม
ฮะผมไม่ใช่ครับ
ที่เชฟกระทะเหล็กของเรานะครับนำไข่เป็นลูกๆมาเจาะให้เป็นหลุมๆเนี่ยนะครับเขาจะนำแต่ไข่แดงของไข่เป็ดนะครับมาหมักมิโซะนะครับซึ่งเป็นมิโซะธัญพืชผสมกับมิรินและก็สาเกนะครับแล้วก็เอาผ้าขาววางก่อนเพื่อไม่ให้ไข่แดงนั้นถูกกับมิโซะโดยตรงละครับ
แล้วเอาคือเอาเป็นมิโซะเป็นมิโซะมาเป็นเม็ดเป็นเป็นพิมพ์โอ้เจ๋งนะครับเนี่ย
แล้วก็ได้รสชาติด้วยในไข่
แล้วเดี๋ยวต้องดูว่าจะไปทำอะไรต่อปลาปิดปั๊บ
แล้วก็เอามิโซะ
เอามาหมักไข่แดงซึ่งให้ไข่แดงมีรสชาติอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่
ไข่แดงข้างในแตก
เดี๋ยวต้องดูว่าจะทำยังไงนะครับโอ้น่าสนใจครับอันนี้ไม่เคยเห็นนะ
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นเลยนะครับ
ไข่แดงแตกนี่จบเลย
นะอ่านี่มาแล้วครับอ่านี่ก็ปลาแห้งนะครับทางเชฟผู้ท้าชิงครับ
แห้งญี่ปุ่น
นะในนั้นก็น่าจะมีสาหร่ายคอมบุอยู่ด้วย
ครับ
นะฮะแต่จริงๆแล้วผมว่าน่าจะเตรียมเครื่อง
ทางด้านเชฟผู้ท้าชิงสุดยอดแชมป์จากทีวีแชมเปี้ยนที่หมายจะโค่นบัลลังก์ของเชฟกระทะเหล็กก็ออกลีลาการทำอาหารอย่างเต็มกำลังสุดความสามารถการแข่งขันทำอาหารในครั้งนี้จะลงเอยอย่างไรช่วงหน้าห้ามพลาดครับ